วันนี้ก็ เรื่องของ พัดลมนะ พัดลมจิ๋วก็3 โวลต์ 5 โวลต์ก็ จะประหยัดไฟนะประหยัดไฟมากๆ ก็ ซื้อมาลองใช้ดูนะครับก็ประหยัดไฟมากนะ มีแต่ตัวจิ๋วนะครับ ตัวจิ๋วก็เลือกเอานะ บางรุ่นนะครับบางรุ่นก็ โปรแกรมไดโอดอะไรตัวต้านทานก็เล็กนะแต่ใบพัดใหญ่แต่บางตัวก็ วงจร เยอะนะวงจรใหญ่ใบพัดเล็ก ก็ ความแรงก็ไม่เท่ากันนะ มันก็ไม่สมนะไอ้กำลังโปรแกรมกับกำลังพัดลม บางยี่ห้อก็ไม่สมส่วนกันนะ บางยี่ห้อก็จะดีมากนะแรง บางยี่ห้อก็ แรงแล้วก็ยังเบา แต่ก็ สำหรับพัดลม ตัวเล็กๆนะครับก็ไม่ควร เปิดเบอร์สุดนะครับเพราะว่า มันไม่เหมือนพัดลมตั้งโต๊ะนะครับ พัดลมตั้งโต๊ะแกน โรเตอร์แกนสเตเตอร์นี่มันจะใหญ่นะครับ แล้วก็ ถ่านแปลงถ่านอะไรนี่มันก็จะใหญ่การสึกหรอมันก็จะสามารถเปลี่ยนได้ แต่ตัวเล็กนะครับ พัดลมตัวเล็กนี่ พัดลมตัวเล็กนี่เขา แกนเขาเล็กนะแต่ก็แข็งแรงแต่เขาจะเอา แผ่นขั้วทองแดงทองเหลืองเนี่ย มานาบมาสีกันนะครับแต่ว่ามันส่วนมากจะบางนะ บาง แล้วก็ ความทนทานไม่มีพอใช้ไปมันก็จะสึกนะครับ สึกก็จนใบ บางขาดแหว่ง ช็อตไหม้นะก็ ถ้าใคร สามารถเป็นช่างก็สามารถจะเอา ใบทองแดงทองเหลืองนี่มาต่อนะมาต่อเชื่อมก็ใช้ได้ต่อแต่ก็ ส่วนมากก็ซื้อใหม่ก็ได้นะเพราะว่าบางทีก็ ใช้ก็เป็นปีกับปีนะตัวนี้ แล้วก็เวลาใช้ไปก็ ใช้ไปใช้มาก็เสียบปรากฏว่าใบพัดไม่หมุนเนี่ย ใบพัดหมุนก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเราก็ ซื้อสายนะ สายที่เราซื้อมาก็ ซื้อมาหลายเส้นแล้วก็เก็บไว้นะครับ ถ้าเกิดพัดลมเราไม่หมุนนะครับ พัดลมเราไม่หมุน แล้วก็เปลี่ยนสายครับเปลี่ยนสายดู ปรากฏว่าอ้าวใช้ได้แต่พอเกิดเปิดเบอร์แรง สักพักหนึ่งก็ดับนะครับดับ เพราะในตัวมันจะมีถ่านก้อนนิดเดียวนะ ถ้าหมดประจุก็ใช้ได้แป๊บเดียวก็ดับ เราก็ลอง จากที่พัดลมเราอยู่ดีก็ดับนะครับเราก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายไปก็ เหมือนไม่ค่อยแรงนะครับ สักพักก็ดับแล้วเราก็ลองเปลี่ยนสายไปอีก ก็ปรากฏว่า แรงกว่าเดิมแต่ก็ดับ อันนี้ก็เลยลองเปลี่ยนสายเส้นใหญ่นะ ลองเปลี่ยนสายเส้นใหญ่ เส้นถักนะเส้นถัก ก็ปรากฏว่า วัสดุนำไฟฟ้าของเขาใช้ดีนะ ปรากฏว่าเปิดแรงขนาดไหนก็ไม่มีดับ ก็ ปรากฏว่า บางเส้นก็ใช้ไม่ได้นะครับที่เคยใช้มาแล้วก็ กำลังน้อยก็ดับ แล้วบางเส้นก็กำลังมากนะอย่างพวกสายถักอะไรเนี่ย ก็มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะก็ลองซื้อมาแล้วก็ ลองเสียบดูก่อนนะครับ ก็บางที มันใช้ดีกับสายอันนี้ใช้ดีกว่า ตัวนี้นะครับแต่ไปใช้อีกตัวเสียบไม่ได้ก็มีนะครับ บางทีมันไม่ balance กันนะครับ มันก็แปลกนะ ก็ถ้าพัดลมเสีย ก็อย่าเพิ่งซื้อนะเอ้ยอย่าเพิ่งทิ้งนะ ก็ลอง ซื้อสายมาหลายเส้นนะลองเสียบดูก่อนนะ อันนี้ก็ใช้กี่เส้นนะอันนี้หนึ่งเส้นใช้ไม่ได้ใช้มา ก็หลายเดือนแล้วแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วก็มาเส้นนี้แล้วเปิดแรงสักพักก็ดับแล้วมาเส้นถักนะ เส้นชักเส้นใหญ่นี่ก็ปรากฏว่าเปิดแรงได้สบายไม่มีดับไม่มีอะไรเลยนะแรงดีนะ ก็ แต่ก็พัดลมตัวเล็กนี่มันประหยัดนะ3 โวลต์ 5 โวลต์ประหยัดมากนะ ปกติพัดลมตั้งโต๊ะนะ พัดลมตั้งพื้นนะครับตั้งพื้น ตัวเล็กธรรมดาเนี่ย เมื่อก่อนตัวละ500เดี๋ยวนี้ก็ตัว700 800ครับก็ แต่ค่าไฟก็เมื่อก่อนก็500เดี๋ยวนี้ก็บางทีก็ ขึ้นมา600 700 800บางทีก็เป็นพันนะครับ แต่ถ้าพัดลมตัวเล็กนะครับเราใช้พัดลมตัวเล็ก อันนี้ใช้ หนึ่งตัวนะครับที่ ก็นั่งเล่นนอกบ้านทั้งวันประหยัดก่อน ตัวไฟก็ไม่ต้องเปิดนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะตัวนี้เป่ามือถือนะ ตัวนี้เล็กนะเล็กแต่แรงและประหยัดเป่ามือถือแล้วก็ ตัวนี้ก็ไว้เป่า ตัวเรานะ เป่าตัวเราก็จะมีเดี๋ยวนี้พัดลมมันก็จะมี หลอดไฟรอบเลยนะก็เลือกซื้อนะ มีหลายแบบนะมีหลอดไฟด้วยก็จะดีนะ เพราะในเราค่ำๆหน่อยๆก็จะสามารถเปิดได้นะ ก็ประหยัดนะครับประหยัดค่าไฟลงไปโอ้โหเยอะมากนะ เพราะพวกนี้มันแค่3โวลต์นะ ประมาณ3โวลต์4โวลต์5โวลต์3โวลต์5โวลต์ก็กินไฟน้อยมากนะก็ ลองดูนะครับสาย ถ้า ใช้ไป พัดลมเสียก็อย่าเพิ่งทิ้งนะก็ ลองซื้อสายมาหลายแบบหลายชนิดนะลองมาเสียบดู เพราะบางเส้นมันก็จะเหมาะกับ อีกตัวหนึ่งนะไปใช้อีกตัวก็ไม่ติดเนี่ย มันก็ไม่แน่นะของพวกนี้มันก็จะแปลกเหมือน สายชาร์จมือถือนะบางทีมันไม่เสียแต่ไปเสียบ อีกเครื่องนี้ติดแต่เสียบเครื่องนี้ไม่ติดทั้งที่รูชนิดเดียวกันนะครับ ก็ ลองดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งทิ้ง